สวัสดีครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามองเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมถ่ายในช่วงกลางวันฮะแดดจ้ามากเลยครับ เนื่องจากว่ารถ สะดวก ที่จะอยู่ให้ถ่ายภายในวันนี้ฮะก็เลยขออนุญาต ถ่ายตอนนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น V-Cross นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ขับ 4 นะครับ 4x4 นะครับ สีเทานะครับ เป็นชุดแต่ง HAMER นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ เป็นชุดแต่ง HAMER ทั้งคันนะฮะ กันชนหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัว กันชนท้ายตัวทั้ง ตัว rack หลังคานะครับ แล้วก็ตัว roll bar ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดู ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะ ชุดของ HAMER นะครับกันชนหน้า HAMER ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ winch นะครับ เนี่ยด้านหน้า ก็ จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันชนท้ายนะครับ เงาจะบังครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด กันชนท้ายนะครับของ HAMER เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าจะมีชุด ต่อลากจูงได้นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องท้ายเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดู อันนี้จะเป็นบาร์ด้านหลังครับ ปกติแล้วจะเป็นเราเห็นเนี่ยงาน บ่อยๆก็จะเป็นบาร์ กลมนะฮะของ HAMER ก็จะมีทรงแบบนี้ครับนะฮะ เป็นเหล็กแบบ แข็งแรงเลยทีเดียวครับ ให้ดู ใกล้ๆครับ นี่ครับ มีไฟสองหน้า ส่วนนี่ครับ ตัว ติดหลังคาเพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวของรุ่น V-Cross เนี่ยเขาจะมีตัวราวหลังคาที่มันเป็นมาตรฐานโรงงานมาอยู่แล้ว แข็งแรงนะครับ สามารถ ติดอุปกรณ์เสริมแบบนี้ได้นะครับสำหรับติดสัมภาระเพิ่มนะครับ เป็นเหล็ก หนาทั้งชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ ส่วน ล้อนะครับ ล้อแม็ก ที่เห็นนี้นะครับ ยางจะเป็นยาง all terrain นะครับ BF Goodrich นะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็น Cosmic Devil นะครับ ขนาดของยางจะเป็นนี่นะครับ LT 265 70 ขอบจะ 16 นิ้วนะครับ ให้ดูฝั่งนี้นะครับ เต็มคัน และนี่ก็คือ ISUZU V-CROSS นะครับ ตัว 4x4 นะฮะตัวท็อปสุดเลยนะครับ เอามาแต่งกับ ชุดแต่ง HAMER นะฮะกันชนหน้า กันชนท้าย แล้วก็ roll bar ด้านหลังนะครับ บาร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ตัว ที่ติดเสริมเข้ามาฮะติดสัมภาระ ที่ติดด้านบนของ rack หลังคานะครับ